อันนี้มารีวิวนะครับ xiaomi เครื่องเติมลมยาง อันนี้ผมซื้อมานานแล้วเพราะได้เติมหรอก แต่หลังๆก็แดดมันร้อนก็เลยไม่อยากไปเติม อันนี้เราตั้งได้นะรถยนต์ ผมตั้งไว้ที่ สองจุดหก ฮะผมจะเติมแข็งหน่อยเพราะยางรันแฟต ยางรันแฟตถ้าไม่แข็งไม่ได้ถ้านิ่มไปเนี่ยกระแทกกระแทกอะไรเนี่ยยางมันจะฉีกง่าย อันนี้ก็คือ เติมได้หมดนะเติมลูกบอลเติมอะไรได้นะซื้อทีเดียว แต่รุ่นนี้มัน disconnect ไปแล้วนะมันมีรุ่นใหม่ออกมาแล้ว ส่วน อันนี้เกี่ยวกับยางนะคลิปนี้ อันนี้ของ xiaomi นะ ใช้ร่วมใช้ร่วมกันกับ ไอ้กล้องบันทึก หน้ารถยนต์นะ แต่มันมีหลายรุ่นนะแต่ไม่รองรับเลยนะรุ่นท็อปเทพอ่ะ มันจะรองรับไม่กี่รุ่นรุ่นที่ไม่เทพเหมือนว่ามันพยายามขายรุ่นที่ไม่เทพ เออแปลกดีเนาะ ส่วนเติมลมยางนี่ดันไปรองรับกับกล้องหน้ารถไม่กี่รุ่นนะนะ ใช้กับใช้กับ Android ใช้กับอะไรไม่ได้นะ ต้องใช้กับกล้องมันอย่างเดียว ข้อดีของมันก็คือว่ามันอยู่ข้างนอก รถคันที่แล้วผมแคมรี่อ่ะ ผมซื้อมาแล้วผมใส่ไว้ข้างในไม่หน้าตาไม่แบบนี้นะ เพราะว่ามันมีปัญหาเยอะมากเพราะว่า พอพอเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรอ่ะต้องทะนุถนอม อีกอย่างเวลาแต่ข้อดีของมันคือเติมลมยางเนี่ยมันไม่มีจุกโผล่ เพราะมันเอาเซ็นเซอร์อยู่ข้างในแปะไว้ แต่อันเนี้ยข้อเสียคือมีจุกโผล่เติมลมยางทุกครั้งอ่ะไม่ว่าเติมด้วยสายเติมด้วยเครื่องเนี่ย เราก็ต้องถอดมันออกก่อนอีกอย่างหนึ่งมันมันโดนขโมยได้ด้วยนะ เออ แล้วขโมยไปใช้ได้ด้วยนะมี คิว อาร์ โค้ดให้ยิง แต่ข้อเสียของมันคือว่าถ้ามันขโมยมันต้องขโมยทั้งคันนะนะ อันนี้ก็คือ สองจุดหนึ่ง เป็นบาร์นะมันอยู่ที่ประมาณสักสักสี่สิบ สามแปด เออแต่ไอ้เบนซ์คันเนี้ยนี่ร้อยสี่สิบนะอาจจะใหญ่ขึ้นนิดนึงร้อยยี่สิบ ไอ้คันเนี้ย ไอ้ชุดเติมลมยางเนี่ยไอ้ชุดวัดความเซนเซอร์เนี่ยชุดพันกว่าบาท แพงๆหน่อยก็สามสี่พันถ้าโตโยต้าศูนย์ก็หมื่นหนึ่ง เห็นเห็นแพงใช่ไหมแต่คุณรู้ไหม ไอ้ไอ้ไอ้คันเนี้ยมีตัวเช็คลมยางนะ แต่ไม่ใช่วัด pressure นะ มันมีเซ็นเซอร์วัดที่โช้ค มันเป็นโช้คลมใช่ไหม มันเป็นโช้คลมมันรู้ว่า ลมยางอันไหนอะเท่าไหร่ด้วยนะ มันฉลาดขนาดนั้นนะแต่ต้อง calibrate มานิดนึง ไอ้ชุดเนี้ย แทบหาไม่เจอในตลาดเมืองไทยนะถ้าไม่ใช่รถยุโรปรถยุโรปเองก็จะไม่มีใช้เลยสมัยนี้ถูกไหม ใช้เซ็นเซอร์เหมือนญี่ปุ่น ระบบเขาบอกระบบตัวเนี้ย วัดลมยางอะรู้สึกว่าเจ็ดแปดหมื่นนะ ที่วัดลมยางด้วยโช้คเนี่ย เสียวๆมันเสียนะเสียไม่เป็นไร disable มันได้แล้วก็ มาใช้ตัวพันกว่าบาท แต่เชื่อไหมตัวพันกว่าบาทขนาดวัดลมยางตรงๆเนี้ย วัดวัดลมยางตรงๆอ่ะ ยังไม่ไวเท่ากับไอตัววัดที่โช้คมันเลยนะ <laughs> ตัววัดโช้คมันเร็วกว่าเยอะเลยนะ อือฮึ อันนี้ก็ยางรันแฟต ยางแบนยางแตกยางระเบิด วิ่งได้ แปดสิบถึงร้อยโล วิ่งไปร้านเปลี่ยนยางวิ่งได้ยี่สิบสามสิบโล เปลี่ยนไปเลยวิ่งไปเลย อันนี้ก็เติมลมยางให้ดู อันนี้ผมก็ปุ๊บอ่ะดับไปซะละ อ่ะกดยังไงอ่ะเนี่ย ขี้โม้มากไปหน่อย นี่กดค้างไหมอ่ากดค้างจริงๆด้วย แล้วก็เลือก ก็ไม่ใช่ หยุดก่อน เลือกโหมด เลือก เลือกโหมด ไม่ใช่ เลือกโหมด เลือกโหมด ยี่สิบห้าไม่เอาเรายี่สิบหก เราเผื่อนิดนึง อ่ะลงยี่สิบเอ็ดเองนะ อ่า พอมันเต็ม มันก็ตัด ผมตั้งไว้ที่ สองจุดหก บาร์ ในข้อดีของเครื่องวัดลมยางเนี่ย ไม่ใช่วัดว่าเราอะลมอ่อนลมแข็งนะ แต่วัดเพราะว่า เวลายางแตกเนี่ย เราจะรู้ทันทีภายในเสี้ยววินาที เราก็จะได้เบรกทัน ไอ้ยางแก้มเตี้ยรันแฟตอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะ แต่ผมก็เห็นมันถูกดีผมก็ซื้อมาเล่น แต่รถที่ควรที่จะมีก็คือรถปิกอัพที่ทุกหนักๆอะ ที่ยางแก้มหนาๆ เกิดอะไรขึ้นถ้ามันทุกหนักๆว่าจะเป็นคนเนี่ยเป็นอะไรเงี้ย รถตู้อะไรเงี้ยเนาะ รถตู้ ขนคน รถทุกของ รถปิกอัพ รถ เอส ยู วี ถ้ายางมันแตกไอ้พวกเนี้ยก็คือว่ายางมันจะแบนแต่แต่ถูกป่ะ มันแบนเลยแบนติดแบนอะยางมันแบน มันทำให้รถหมุนนะ แตกหน้าน่ากลัว แตกหลังก็หมุนหลัง แตกหน้าก็หน้า หน้าแถใช่ไหม ก็พลิกคว่ำถูกไหม รถพลิกคว่ำง่ายเพราะรถมันสูง ถ้าเราเบรกไม่ทันถูกป่ะ อันนี้คือข้อดีของเขาวัดลมยาง มีไว้เพื่อเบรก ไม่ได้มีไว้เพื่อว่า เอ้ยเติมลมยางให้มันเต็มหรือเปล่า เราอาจจะประมาณไม่ใช่นะ ทำให้เราอ่ะไม่มีอุบัติเหตุร้ายแรง คิดดูเทสยางหนาๆแล้วมันแบนกระทันหันนะ มันหมุนแล้วมันพลิกคว่ำอ่ะคุณ น่ากลัวมากนะ แต่รุ่นนี้นะ ยางรันแฟตนะ นี่เส้นละเส้นละ เส้นศูนย์และเส้นละสามหมื่นนะ ซื้อนอกเส้นละหมื่นแปด ก็คือ ต่อให้ไม่มีลมนะ มันไม่แบนนะ มันเท่านี้ตลอด ไม่ไม่ไม่มีลมเลยอะศูนย์ลมเนี่ย ศูนย์ศูนย์บาร์ไม่มีลมอยู่เลยนะ มันก็หนาเท่านี้นะ เออแต่เครื่องมันจะแจ้ง เครื่องระบบมันจะแจ้งว่า ให้เช็คเช็ค pressure type เห็นไหม อ่า อันนี้ก็รอบที่สามแล้ว